นี่ หมอกรวมฟุ้งขึ้นมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง สองแสบนำเที่ยว วันนี้สองแสบจะพามาเที่ยวกันที่ลานชมดาว อุทยานแห่งชาติตากหมอก ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะลงไป อ่าจ่ายค่าที่พักจ่ายค่าเข้าอุทยานนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าอุทยานกันแล้ว
แม่
อืมป๊าป๊าบอกเพื่อนๆ
ฉี่ น่ะ
ครับ
หน่อยสิ ค่าอุทยานเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบบาท ทั้งค่าทั้งค่าจอดรถด้วยหรือเปล่า
รวมหมดเลย
อ่ารวมหมดทุกอย่าง มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สองคน เด็กสองคน เขาคิดคนละสามสิบหรือเปล่าป๊า ใช่ไหม
ป๊าป๊าก็ปวดฉี่
เขาคิดได้สามคน
เขาคิดแค่สามคน อ๋อ สงสัยออนิวไม่คิด
ไป
อ่า
<coughs> อันนี้ร้อยหนึ่ง่
นี
ไปเดี๋ยวป้าพาไปฉี่
ได้ตาปั๊มมาด้วย
ถ้าจะฉี่อ่ะ
ไหน
ไป
มาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในดีกว่าว่าด้านใน
พี่มีห้องน้ำให้เด็ก
ลานชมดาวมีอะไรบ้างเป็นครั้งแรกที่เรามากางเต็นท์ที่นี่นะ
ฉี่ไหม อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อนเดี๋ยวป้าพาไป ครับผม
ไป เข้าไปลุยกันเลย ณ ขณะนี้เราอยู่กันด้านบนของลานชมดาวแล้วนะคะ อันนี้วิว เอาวิวมาฝากเพื่อนๆ สวยมากๆเลย เรามา เรามาด้วยรถเก๋งนะเพื่อนๆ เผื่อ เผื่อใครคิดว่าจะขึ้นมาได้หรือเปล่า ก็ขึ้นยากนิดนึงแหละ เมื่อกี้ก็ <laughs> ไหล ไหลรถลงไปรอบนึง <laughs> แต่ก็โอเคอ่ะ ขึ้นได้ จับจังหวะถูก ถ้าเพื่อนๆ อ่า ขี่รถเก๋งมา ก็ขึ้นได้ ก็สามารถขึ้นได้นะที่นี่ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆกับการเขียนหนังสือ
นี่เดี๋ยวก็จะว่าใช้นิด
อืมระหว่างที่รอแม่กับป๊าป๊ากางเต็นท์ใช่ไหมครับ
นี้
เอ๊ะเฮดเหรอ
ใช่
โอ้โหแม่ว่าเหมือนปากเป็ดเลยนะ เต็นท์เราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้ <laughs> หลังจากที่ง้องแง้งง้องแง้งกันอ๋อนี่เพื่อนๆ <laughs> นี่เราใช้เล่นเห็น
นี้
<laughs> ไหนนิวอ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
เอ๊ะไปอีกได้ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูแต่ข้างหน้าพอหันไปข้างหลังเริ่มแล้ว เริ่มบุมบัมบุมบัมมาแล้วฝน <laughs> ป๊าป๊าเร่งมือเลยป๊าป๊าสู้ๆ <laughs> รีบๆเร่งๆเลยป๊าป๊า มืดมาหมดแล้วนะป๊าป๊า ป๊าบอกไม่กลัว อันนี้เราลองใช้สมอของของเต็นท์ใช่ไหมป๊า ใช่ของเต็นท์ไหม ไม่ใช่ สมอเล็กของเราอ่ะ อ๋อ ป๊าป๊าบอกลองใช้สมอเล็ก ดูซิจะรอดหรือเปล่า โอ้พี่เขาไปเก็บเห็ดมา
อืม
<laughs> พี่เขาเดินลงไปตรงนี้ <laughs> ประมาณห้าร้อยเมตรได้เห็ดกลับมา <laughs> นึกว่านึกว่าเดินไปสามกิโล <laughs> ขึ้นมาเร็ว
กิโลถึงนู่นถึงเขื่อนมัน
<laughs> อ๋อ ข้างล่างเลยใช่ไหมคะ
เขื่อนอ่างน้ำเนี่ย
พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว เราก็มาเริ่มทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้เรานึ่งข้าวเหนียว อ่า น่ากินไหม ติดข้าวเหนียวมินิ <laughs> โอ้ไม่ใช่หวด หวดนึ่งข้าวมินิ อากาศเย็นมาก หนาวมาก นึ่งข้าวเหนียวกินกันจ้า พร้อมบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย หลังจากที่เมื่อกี้เรานึ่งข้าวเสร็จแล้ว ตั้งกระทะร้อนๆ เทน้ำมันลงไป เพื่อนๆรู้ไหม อากาศ บรรยากาศ วิว ของการกางเต็นท์ การได้นั่งทำกับข้าว ได้นั่งกินกับครอบครัว ได้นั่งกินกับลูก นี่แหละ ความสุข ความสุขของแต่ละคน ความสนุกของแต่ละคนจะมีไม่เท่ากันนะ แต่ความสุขของเราอ่ะ มีแค่นี้แหละ วันนี้เมนูง่ายๆ ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งกับปลาหวาน ปลาหวานโรยงา กับบรรยากาศ สบายสบาย แบบนี้เลย
เอ้า
เออโอ้ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็นๆนะเจ้าปลาหมึก
ถ่ายรูปตรงนี้อาจจะสวย
ใจเย็นๆนะเจ้าปลาหมึก ใจเย็นนะเจ้าปลาหมึกกับเจ้าปลา อย่ากระเด็นใส่ฉันนะฉันร้อน <laughs> ว้าย ไม่แล้ว แกะก่อนไปแกะก่อน และแล้วกับข้าวเราก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึก แล้วก็ปลาหวาน ปลากระป๋อง แจ่ว แล้วก็ข้าวเหนียว เมนูง่ายๆค่ะ แต่อร่อยมากๆ
นี่ป้าเจออะไรนี่ นี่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 
ถ้าผมฟ้องมันเดินได้ไหม
นี่คืออะไรแมงมุมเหรอ ตัวใหญ่มาก
ได้ไหม
แล้วก็เจอนี่ นี่อะไรเนี่ย โอ้ออกมาหากินแน่เลย
ป๊าป๊าจับไหม ชื่อ
ตอนนี้เราเก็บของกันเสร็จแล้ว
น้ำด้วย
เดี๋ยวเราจะเก็บไปขึ้นรถ
เอาตัวร้อนหน่อย
อื
ร้อนร้อน
ม อ่า เดี๋ยววันนี้เราขอลากันไปแค่นี้แล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ เดี๋ยวทริปหน้า เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหน ไปแนะนำที่ที่ไหน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แต่เรายังไม่ได้ออกจากเพชรบูรณ์หรอก เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่หนึ่ง อ่า เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะ เพราะว่าเป็นลานกางเต็นท์ใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครไป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าที่นั่นเป็นยังไงนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะไปด้วย อ่า ที่นี่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาท น้องออนิวไม่เสีย เขาไม่ได้คิดของออนิว แล้วก็มีค่าจอดรถประมาณสี่สิบบาท
ออโต้ไม่ได้เชียร์เหมือนกัน
อืม ตัวออโต้เสียออโต้ก็เสียสามสิบบาท
แม่เชียร์
ออโต้สี่ขวบ อืมที่นี่ที่นี่โอเค
เชียร์ขวบออโต้ไม่ได้เข้าอ่ะ
สวย วิวสวย อากาศเย็น แต่ตอนกลางคืนเมื่อคืนไม่ค่อยมีลมเนาะ เมื่อคืนลมไม่ค่อยมี แต่ไม่มีไฟนะ ที่นี่ไม่มีไฟ ห้องน้ำโอเค ใช้ได้ นี่แหละ ไม่มีอะไรมาก <laughs> มีแค่นี้แหละ
ต้องอยากกินน้ำอ่ะแม่
อ่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะในขณะที่เรากำลังจะกลับบ้าน
มันก็อยากกินน้ำ
ดูสิหมอกมาแบบเต็มเลยอะ หมอกกำลังจะฟุ้งเมื่อกี้สวยมาก แบตหมดพอดี นึกว่าจะไม่ได้เจอหมอกแบบนี้ซะแล้ว